สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ ใส่เสื้อแขนยาวอีกแล้วเนาะฝนมันลงเม็ดนะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าข่าวสารเกี่ยวกับการให้สัญชาติแล้วก็การหลุดจากคดีใหญ่ ๆ ที่เป็นข่าวดังทั่วประเทศไทยนี่แหละค่ะเนาะจากทุนเทาที่มีการจับกลุ่มแล้วก็ถูกปล่อยตัวนั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็กลายมาได้เป็นสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนไทยนะคะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะก็คือ มายเลิฟ เจ ไปดูข่าวสารนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ ก็เชื่อหลายท่านก็คงจะได้ดูข่าวสารนะคะ ถ้าติดตามเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองของเราเนาะมันมีคดีใหญ่ ๆ ของคนจีนนะคะ ที่มีการมาซื้อที่ซื้อปลูกบ้านราคาหลายสิบล้าน และก็หลายหลังในประเทศไทยนั่นแหละค่ะ แล้วก็ซื้อในบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะนะคะ คนไทยคงจะได้ดูข่าวเลยไม่อยากจะเอ่ยถึงนะคะ แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ลงนะคะ จับกลุ่มเข้าไปดำเนินคดีนั่นแหละค่ะ สู้กันไปสู้กันมาสู้อีท่าไหนก็ไม่รู้นะคะทำอีท่าไหนก็ไม่รู้บอกหลุดคดีนะคะ ทุกคน หลุดคดีจากที่เป็นข่าวดังกระทึก จนคนไทยแบบโอ้โหมันมหาศาลนะมูลค่านะคะ ตอนนี้ก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีคดีติดตัวว่างั้นเถอะ บอกสำนวนไม่ถึง หาต้นตอไม่ได้ ไม่ได้ฟอกเงิน ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายประมาณนั้นแหละถึงได้รอดออกมานะคะ แต่สิ่งที่นำเสนอข่าวในวันแรกๆเนี่ยโอ้โหนะคะ คือแบบสุดยอดของข่าวเลยแหละ คนไทยคงรู้จักดีนะคะ กับที่เขาเรียกว่าทุนเทาตู้ห่าวใช่ไหมนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ปัจจุบันบอกว่าได้สัญชาติไทย อนาคตจะลงเหมือนกับ จะอยู่ในแวดวงของการเมืองว่าเถอะ อนาคตถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายต่างๆ ให้สามารถเข้าไปอยู่ในสภาได้นี่โอ้โหคนไทยกลายเป็นคนชั้นสามไปในอนาคตข้างหน้าแหละ ถ้ามีการไปแก้กฎหมายว่าให้คนต่างชาติหรือต่างด้าวที่ได้สัญชาติไทยสามารถเข้ามาบริหารประเทศ โดยการเป็นสสของประเทศไทยเนี่ย อนาคตข้างหน้าคนไทยเรานะนะคะ ชั้นสองชั้นสามให้คนต่างด้าวมาบริหารประเทศน่ะไทยนี่แย่สุดๆเลยนะ อนาคตต่อไปนะ แต่มันก็มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วละใช่ไหมคะทุกคนที่ว่า นะคะ ต่างชาติ มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเกิดในประเทศไทย พ่อแม่ได้สัญชาติไทยก็มีเยอะแยะนั่นแหละค่ะ มันก็มีทั้ง รักประเทศไทยจริงๆ ปกป้องประเทศไทยจริงๆ แล้วก็มีอีกมากเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ที่ออกมาแล้วก็ มาทำให้บ้านเมืองเราวุ่นวายทุกคนก็คงเห็นน่ะ นะคะแซ่ต่างๆนั่นแหละเนาะ ก็คงจะเห็นแล้วแหละนะคะ คือ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไทยแท้ 100% ก็คือลูกผสมนี่แหละเนาะ นะคะผสมมาผสมไปผสมมาเต็มไปหมดนั่นแหละค่ะแต่ก็ยังดีกว่าว่า สัญชาติอื่นมาแล้วก็ มาได้สัญชาติแบบทำผิดกฎหมายมาไม่รู้ทำผิดอะไรมาบ้างอ่ะแต่มาได้ สัญชาติไทยในช่วงที่ หว่านให้สัญชาติเนี่ยอันนี้คือ บ้านเมืองเราแย่ตรงนี้แหละค่ะตรงที่ ให้สัญชาติโดยที่ ไม่รู้ใครเป็นใครประชาชนไม่รู้หรอกว่าชื่อนั้นชื่อนี้เนี่ยมีใครบ้างที่เข้ามาได้สัญชาติในประเทศไทยเพราะว่าไม่ได้เปิดเผยให้คนไทยดูใช่ไหมคะว่า 500,000 600,000 คนเกือบครึ่งล้านน่ะ มีใครบ้างที่ได้สัญชาติไทยใช่ไหมคะคนไทยไม่รู้ มายเลิฟเจ ก็ไม่รู้นะคะเขาไม่ได้เปิดเผยว่ามีใครบ้างรู้แต่ว่า บอกกว้างๆเข้ามาทำงานนานแล้ว นะคะ ก็หว่านสัญชาติให้ไปเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยมีทั้งคนที่ เข้ามาแบบถูกต้องหรือว่า หนีคดีมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมคะทุกคน หรือไปทำผิดกฎหมายทางประเทศบ้านเมืองของเขา เข้ามาซุกในไทย มา ได้สัญชาติไทยหรือคนที่ หนีคดีทางการเมืองเข้ามาอยู่ในไทยได้สัญชาติไทยหรือเปล่าคนไทยไม่มีใครรู้ค่ะเพราะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อไม่บอกชื่อว่าใครได้สัญชาติบ้างใช่ไหมคะเพราะไม่รู้ไง ก็คือบอกว่ากว้างๆไปเราก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ได้สัญชาติไทยไปบ้างนะมีใครบ้างใช่ไหมคะ แต่ถ้าอนาคต คนเหล่านั้นน่ะ ที่มาได้สัญชาติไทยไม่ว่าจะเป็นการ คนที่ทำงานแบบ ผิดบ้านเมืองของตัวเองและหนีมาอยู่ไทย หรือ หนีทางการเมืองแล้วมาได้สัญชาติไทย มาได้โอกาสที่จะมาทำงานหรือว่า มีโอกาสไปแก้กฎหมายเพื่อที่จะได้เข้ามาอยู่ในสภาบริหารประเทศนี้ประเทศไทยเรา เขาจะเอาคนไทยไหมล่ะต่อไปในอนาคตข้างหน้า คนไทยนั่นแหละค่ะ ลูกหลานคนไทยในอนาคตข้างหน้านั่นแหละค่ะ จะตกเป็นเบี้ยล่าง ชนชั้น3ชั้น4นั่นแหละค่ะ ในประเทศของตัวเองนะในอนาคต นอกจากว่าไทยจะเข้มแข็ง นะคะ ปกป้องสิทธิ์ของคนไทย ประชาชนคนไทยร่วมใจกันปกป้องสิทธิ์ ของคนไทยนี่แหละค่ะ สิ่งนั้นมันจึงจะไม่เกิดขึ้นเนาะ อยู่ที่ลูกหลานคนไทยเราในอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าจะจัดการยังไง นะคะ บริหารประเทศของตัวเองแบบไหน ให้ยังคงความเป็นไทย ไทยเปี่ยมไปด้วย ความรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่ไปหว่านสัญชาติให้ต่างด้าวเหมือนปัจจุบัน ทำให้มันดีขึ้น นะคะ ก็คือ มันต้องมีกฎหมายมาควบคุมอะไรที่มัน ไม่ใช่ว่านึกอยากจะให้อะไรก็ให้ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำโดยไม่ คิดว่าอนาคตมันจะกระทบ กับประเทศอย่างไร อย่างกรณีที่ปล่อยวีซ่าฟรีเนี่ย ไม่รู้ใครต่อใครเข้ามาหมดนะคะ ใครต่อใครเข้ามา ทำอะไรวุ่นวายในเมืองไทยเห็นไหมเด็กๆ ลูกของ ต่างด้าวตั้ง กลุ่มตั้งก๊วนตั้งแก๊ง กระจายไปทั่วประเทศไทยนะโอ้ยนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราดูข่าวนี้โอ้เมืองไทยเราเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยอะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ต่างชาติก็ลดลง ที่จะเข้าเที่ยวไทยนะคะ คือ อย่าง ประเทศจีนเนี่ยก็หันไปเที่ยวทางเวียดนามเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ตามข่าวที่เราได้ดูนั่นเลยเนาะ รัฐบาลจีนเนี่ยเขาไม่ชอบหรอกค่ะ การพนันบ่อนคาสิโนไม่งั้นเขาจะมา ช่วยปราบเหรอ และก็ การกระทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาไม่ชอบอยู่แล้ว ทุนเทาต่างๆ ไม่ชอบอยู่แล้ว กฎหมายจีนแข็งถ้าใครทำผิดในประเทศ ประหารเลยนะคะ ไม่ได้ว่าจับแล้วปล่อย ทั้งๆที่หลักฐาน เผยให้คนไทยเห็นไปหมดแล้ว แต่ว่าหลด แต่ประเทศจีนเขาไม่อย่างนั้นนะคะ เขาทำจริงกฎหมายของเขาอะ และเขาไม่สนับสนุนพวกเหล่านี้ มีแต่ที่ว่า คนจีนมาในประเทศไทยเยอะมาทำธุรกิจสารพัดธุรกิจในประเทศไทย เพราะอะไร เพราะเมืองจีนเขา ไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้นไงคะ อะไรที่มันผิดกฎหมายจีนเขาปราบไงในประเทศของเขานะ ทำในประเทศเขาไม่ได้ หันมาทำที่ประเทศไทย เพราะข้าราชการไทยบางคนเห็นผลประโยชน์ส่วนตัว เปิดโอกาส ให้คนเหล่านั้น เข้ามาทำอะไรในเมืองไทย ทุกคนคงเห็นข่าวแล้วเนาะ อ่ะมาเล่าประมาณนี้แหละ อยู่ที่คนไทยเรานั่นแหละค่ะ ลูกหลานในอนาคตข้างหน้า จะทำยังไงให้ไทยเรายังคงเป็นไทย เพื่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองของเรานี่แหละค่ะ ในอนาคตข้างหน้าเนาะก็ว่ากันไปค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ